เป็นแฟนไหมครับ
ไข่พวกนี้สวย ส่งไปซื้อเลยพี่เกมทำได้
วันเด็กปีนี้ อยากได้เด็กคนนี้ไปเป็นแฟนไหมครับ
ไข่พวกนี้สวย
ว้าว ต้องถามเจ๊แล
ส่งไปซื้อเลยพี่เกม้ทำได้
ว
วันเด็กปีนี้ อยากได้เด็กคนนี้ไปเป็นแฟนไหมครับ
ไข่พวกนี้สวย
น่ารักค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องย่าจันหอมสตอรี่นะคะ ว้าวว้าวว้าว เอฟ ซี บอกว่าไม่ต้องถามพี่เขาแล้วถึงขนาดนี้ว่าต้องถามสาวเมืองจันทร์ว่าน่าน่ารักนะคะ คุณครูฟอร์ดนะคะ น่ารักจริงๆ สมกันมากแม่แม่ เอฟ ซี ดีใจยิ้มเป็นนะคะเนาะรักทั้งสองคนค่ะ วันที่มา พี เค กันวันแรกนะแอดย่าจันหอมนะ น้ำตาไหลร้องไห้กับน้านะ มันไม่รู้นะ มันตื้นใจเนาะเพราะว่าตอนที่เขาเลิกกันเราก็เสียใจนะคะแม่แม่ เอฟ ซี เสียใจจริงๆนะ แต่พอรู้ว่าเออก็จะกลับมาคืนดีกันนะ โอ้ย ตอนที่อัน เจ๊แพรรี่ไปมีคนอื่นนะแอดย่าไม่ทำข่าวเลยนะ เพราะว่าไม่ได้โกรธหรือไม่อะไรแต่มันไม่มีใจนะคะ เอ้า อ่านเม้นอยู่นะคะ โฆษณาเข้ามาเฉย เอ้ยน่ารักนะคะแม่แม่นะคะ นางน่ารักจริงๆ ดีใจนะ สมกันมากเลยแม่แม่เชียร์ขาดใจเลยนะจ๊ะ รองานบวชนะคะนอกคิดว่าเออสักวันคงได้เจอกันนะคะ อยากเห็นคนอุ้มหมอนสวยๆนะคะ น่ารักมากๆเลย บุรีรัมย์นะคะ สงสัยได้เดินทางไปอีสานอีกแล้วนะคะ ไปก็ไปหลายที่นะคะ ไปเป็นกำลังใจลูกสาวน้องแอมชลธิชาด้วย แล้วก็ไปวังปูด้วยเนาะ บุรีรัมย์บุรีรัมย์นะจ๊ะจ้า รอวันบวชก่อนนะคะเนาะ น่ารักมากเลย อยากได้
อยากได้เด็กคนนี้ไปเป็นแฟนไหมครับ
ไข่พวกนี้สวย
ถามเจ๊คนสวยเนี่ย
ส่งไปซื้อเลยพี่เกมทำได้
วันเด็กปีนี้ อยากได้เด็กคนนี้ไปเป็นแฟนไหมครับ
ไข่พวกนี้สวย
อย่า
ส่งไปซื้อเลยพี่เกมทำได้
วันเด็กปีนี้ อยากได้เด็กคนนี้ไปเป็นแฟนไหมครับ
แน่นอน
เขาให้มาแจกของวันเด็กนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้กินข้าวครับ ผมก็เลยมาต่อแถวเอาข้าวครับ ใส่ชุดนักเรียนด้วย น่ารักมาก นี่ครับ เด็กเยอะมากเลยครับ ทุกคนครับวันนี้นะครับเขาให้มาแจกของวันเด็กนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้กินข้าวครับ ผมก็เลยมาต่อแถวเอาข้าวครับ
นักเรียน
ใส่ชุดนักเรียนด้วย น่ารักมาก นี่ครับ เด็กเยอะมากเลยครับ
คุณครูต้องต่อแถวด้วยนะคะ น่ารัก
ทุกคนครับวันนี้นะครับเขาให้มา